ไม่ต้องพูดมากเลยครับผมมาสรุป สิบหก ตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้ อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรอีกแล้วครับติดตามดาวดาวก็แปลเป็นดวงเออดวงก็เป็นตัวเลข รู้ไหมครับว่าดาวอะไรที่ขึ้นลงเร็วที่สุด พระจันทร์ ดาวจันทร์นั่นแหละครับ สองวันเดินทีสองวันเดินทีแต่ตอนนี้พระจันทร์มาหยุดนิ่งรอจังหวะ มันอาจจะเลยเทศกาลไหว้พระจันทร์ และก็มาเข้ากินเจก็ได้แต่ไม่ว่าพระจันทร์ยังสว่างแจ่มใสอยู่เหมือนเดิม แต่ดาวเกตดาวล้ำหน้าไปข้างหน้า ถ้าเป็นฮวงจุ้ยก็คือดาวเลขเก้ายุคที่กำลังจะมาถึงมา ก็โดดเด่นเหมือนกัน อีกดาวหนึ่งคำพูดการเจรจาพักนี้ลูกเล่นมากเหลือเกิน ดาวลูกเล่นคือดาวพุธ คือเลขสี่ ไม่ต้องพูดมากเลยครับผมมาสรุป สิบหก ตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้ ดาวเด่นผมให้พระจันทร์คือดาวเลขสอง ดาวรองอีกตัวหนึ่งให้ดาวเกตคือดาวเลขเก้า ดาวความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขคือดาวพุธคือเลขสี่ ดังนั้น สิบหก ตุลาเป็นต้นไปตั้งแต่บ่ายสามโมง สอง เก้า สี่ โชคดีเฮงๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ